ส่งงานครับ Honda Jazz GE นะครับ เกียร์ออโต้ ล้อ 15 ยางหนาหน่อย ยางแก้ม 55 นะครับ คันนี้มาจัดโปร 5,000 ครับ มีตั้งวาล์วมีล้างลิ้นมีล้างหัวฉีดนะ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลสด้วย ไม่ต้องกลัวเรื่อง หัวฉีดตันนะครับ ไม่มีกำลังนู่นนี่นั่นไม่ต้องกลัวเลย นะครับ คันนี้จูนใช้น้ำมัน E20 นะครับ คันนี้พิเศษหน่อยเป็นหัวฉีด K20 นะครับ ตัว 280 cc นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอัตราเร่งนะ น้ำมัน E20 หัวฉีด K20 คันนี้มีท่อใบหนึ่ง นะครับ ท่อนหน้าท่อนกลางของเดิมหมด ลงไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จูนเสร็จแล้ว เอาค่าที่ดีที่สุดนะครับ แต่ปรับได้ตามหัวฉีดครับ หัวฉีดมันโตเกินไป นะครับ หัวฉีดโต มันลดน้ำมันได้น้อยครับ หัวฉีดโตไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นนะ มีแต่จะทำให้กินขึ้น แล้วก็วิ่งทื่อๆครับ โอเค คันนี้เรามาปรับเรียงน้ำมันให้ใหม่ ตามที่ limit ที่หัวฉีดมันทำได้นะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ เปิดแอร์ เข้าเกียร์ D นะครับ อ้อลืม จับ AF เหมือนเดิมนะครับ AF wideband ส่วนผสมน้ำมันกาอากาศนะครับ ไม่โมจูนนะ ไม่ใช่มาถึงจอดนิ่งๆแล้วจูนเลย ลงไฟ10 นาทีรับเงินไม่ใช่นะครับ จูนถนนเหมือนเดิม นะครับ ฝนเพิ่งหยุดด้วย จูนสดครับ P-Tuned จูนสดทุกคันนะครับ ไม่มีมั่วไม่มีอะไรจับ AF wideband ทุกคันครับ ทำรถให้ลูกค้าเหมือนทำรถให้ตัวเองครับรถตัวเองไม่ทำดีเท่ารถลูกค้าเลยเอาตรงๆ โอเค ไป เดี๋ยวเราดูกันอัตราเร่งนะครับ ลูกค้าที่ใช้ Jazz GE หัวฉีด K20 น้ำมัน E20 ล้อ 15 ท่อใบ ลองดูครับอัตราเร่งรถจูนแล้วเป็นยังไง ไป ถือว่าเดินดีครับ คันนี้ถือว่าเดินดีเลย สภาพเครื่องโอเค อะไรโอเคนะครับ สีสวยด้วย คันนี้สีสวยจริง สีจริงๆออก สีแดงอมส้มๆหน่อย สวยนะครับคันนี้ อ่าฮะ โอเค ลูกค้าที่ใช้ Jazz GE นะครับ หัวฉีด K20 น้ำมัน E20 ลองดูครับว่าต่างจากรถท่านยังไงอัตราเร่งนะ Remap ได้ครับ ปรับได้เท่า limit ที่หัวฉีดมันทำได้นะ ถ้าให้ดีเป็นหัวฉีดเดิม หรือหัวฉีด K24 ตัว 240 250 cc พอครับ ไม่ต้องมาถึงหัวฉีด K20A ที่จ่าย 280 cc นะ โอเคสำหรับลูกค้า ที่อยาก remap ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ มีอะไรสอบถามกันได้ ผมตอบให้ตรงๆนะครับ ไม่อยากให้ลูกค้าเจ็บเยอะ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ